สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ในไลฟ์นี้พี่วุธและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจในความรู้ใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติในการเบิกจ่ายค่าใช้จ่าย ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการจัดงาน การจัดกิจกรรมสาธารณะ การส่งเสริมกีฬา การแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในไลฟ์นี้เป็นการนำเอาหนังสือว11861 ลงวันที่ 13 พฤศจิกา 2567 มาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับถือว่าเป็นความรู้ใหม่เรามาอัปเดตกฎหมายใหม่ความรู้ใหม่ไปด้วยกันกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ PDF ว11861 ลงวันที่ 13 พฤศจิกา 2567 ด้วยการสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เป็นสิ่งใหม่ในการปฏิบัติตามระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่านสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปแล้วยังไม่เห็นไฟล์ PDF วิธีการปฏิบัติในการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการจัดงานเนี่ยก็ทักเข้ามาครับว่าขอไฟล์ PDF วิธีการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแอดมินส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ก่อนที่เข้าไปดูในเนื้อหาฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆสาระดีๆครับพร้อมแล้วเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันครับ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกา 2567 ได้มีหนังสือที่พูดถึงในเรื่องของวิธีปฏิบัติในการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการจัดงานในการจัดกิจกรรมสาธารณะ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะ การส่งเสริมกีฬาและก็การแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2564 ในเนื้อหาสาระของหนังสือฉบับนี้บอกเอาไว้แบบนี้ครับว่า ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะการส่งเสริมกีฬาและก็การแข่งขันกีฬาปี 2564 ซึ่งในรายนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงวิธีการในการปฏิบัตินะครับว่า เริ่มต้นจากข้อที่ 4 ของระเบียบครับที่พูดถึงเรื่องของคำนิยาม ในคำนิยามครับ บอกเอาไว้แบบนี้ครับว่า ในเรื่องของคำว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคำว่าเจ้าที่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับให้หมายถึง ข้าราชการ พนักงาน แล้วก็ ลูกจ้าง นะมีข้าราชการ มีพนักงานมีลูกจ้างหรือ พนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้จัดงาน หรือจัดกิจกรรมสาธารณะ หรือจัดการแข่งขันกีฬา นี่คำนิยามของคำว่า เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เป็นข้าราชการเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างหรือพนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้จัดงาน หรือผู้จัดกิจกรรมสาธารณะ หรือผู้จัดการแข่งขันกีฬา นั้นถ้าหากว่าเป็นข้าราชการเป็นพนักงานเป็นลูกจ้าง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหมือนกันแต่ไม่ใช่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นผู้จัดงาน ไม่ได้อยู่ในคำนิยามของคำว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนี่นะตีความตามนี้นะ ตีความตามนี้นะ ประการต่อมาครับ มาดู คำนิยามที่คำว่าการจัดงาน หรือการจัดกิจกรรมสาธารณะ ที่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้เนี่ยต้องเป็นกรณีที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเอง หรือ จัดร่วมกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น หน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานอื่นเท่านั้น ไม่ได้ให้เงินอุดหนุนแล้วไปให้คนอื่นจัดนะ ก็คือจัดเองหรือจัดร่วม ไม่ได้รวมถึงกรณีที่ให้เงินคนอื่นไปจัด นี่คือคำว่าการจัดงาน หรือการจัดกิจกรรมสาธารณะ ต้องสื่อความหมายให้เข้าใจที่ตรงกันนะครับ ในข้อ 7 อัตราส่วนในการตั้งงบประมาณ ในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประสงค์จะให้องค์กรภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงาน หรือการจัดกิจกรรมสาธารณะ เช่น การจัดทำขบวน การส่งประชาชนเข้าร่วมประกวดนางนพมาศ การประกอบบั้งไฟ ก็อาจพิจารณาดำเนินการตามระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยไม่ต้องนำงบประมาณดังกล่าวมารวมคำนวณในอัตราส่วนตามข้อ 7 ก็แยกไปต่างหาก สนับสนุนอุดหนุนให้กับนางนพมาศ ตามหลักเกณฑ์ของระเบียบการให้เงินอุดหนุนนะ ต้องเกิดการรวมกลุ่มกันต้องมีระยะเวลาในการดำเนินการกิจกรรมมาแล้วไม่น้อยกว่า1ปี อันนี้ก็เป็นไปตามระเบียบเกี่ยวกับเงินอุดหนุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูเงื่อนไขให้ดีครับ ประการต่อมาครับ หลักฐานในการจ่ายเงิน ค่าใช้จ่ายที่ผู้รับเงินไม่สามารถออกใบเสร็จรับเงิน หรือใบสำคัญรับเงินได้ เช่น ค่าปัจจัยถวายพระ ค่าตอบแทนการแสดง ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบจัดทำใบรับรองการจ่ายเงิน เพื่อเป็นหลักฐานการจ่าย อันนี้ชัดเจนครับ ก่อนหน้าในการปฏิบัติเนี่ยหลายท่านก็อาจจะมีความไม่เข้าใจหรืออาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปครับว่าในเรื่องของการถวายพระเนี่ยปัจจัยที่ถวายพระเนี่ยต้องให้ท่านเซ็นใบสำคัญรับเงินไหม มีหนังสือก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีแนวทางให้ปฏิบัติว่าไม่ต้องแล้วก็หนังสือฉบับนี้เนี่ยก็ชี้ให้เห็นชัดเจนครับว่าให้ผู้รับผิดชอบในการจัดทำใบรับรองการจ่าย เพื่อเป็นหลักฐานในการจ่าย ประการต่อมาครับ ข้อ 11 ในเรื่องของการจัดงานเทศกาลหรืองานประเพณีท้องถิ่น งานประเพณีท้องถิ่นเนี่ยเฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งจะต้องดำเนินการตามระเบียบข้อ 10 วงเล็บ 2 คืออย่างนี้ครับคำว่างานประเพณีท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศว่ากิจกรรมนี้เป็นงานประเพณีท้องถิ่น ซึ่งกระบวนการขั้นตอนเนี่ยก็จะมีการผ่านคณะกรรมการของจังหวัดในแต่ละจังหวัด มีผู้ว่าการจังหวัดมอบให้รองผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานในการประกาศว่ากิจกรรมใดประเพณีใดเป็นประเพณีของพื้นถิ่น แล้วก็นำเมื่อมีการประกาศเป็นประเพณีของพื้นถิ่นของท้องถิ่นแล้วเนี่ยนะครับ ก็นำเอาประกาศนั้นนะครับ เอากิจกรรมนั้นเนี่ยมาดำเนินการในการเบิกจ่ายตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะได้ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจในเชิงลึกที่ต้องไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ในข้อ 12 ครับ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมสาธารณะ การจัดกิจกรรมสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น การรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติด การปลูกต้นไม้เพื่อการอนุรักษ์การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้ครับ โดยจะมีประชาชนเข้าร่วมโครงการหรือไม่ก็ตาม คือจะทำเองเฉพาะเจ้าที่ของท้องถิ่นน่ะ คือบางที่บางแห่งทุกวันนี้นะครับ หลายที่ครับที่มีบุคลากรในสังกัดเนี่ยเกือบ 100 คนหรือมากกว่า 100 คน บางที่บางแห่งมีบุคลากรหลายร้อยคนท่านจัดกิจกรรมสาธารณะท่านปลูกต้นไม้ท่านอาจจะเชิญเฉพาะข้าราชการพนักงานของหน่วยงานของท่านเนี่ยไปปลูกต้นไม้ โดยที่ไม่มีประชาชนเข้าร่วม ก็สามารถที่จะดำเนินการตามระเบียบข้อ 12 นี้ได้นะครับ ในข้อที่ 13/1 วงเล็บ1ครับค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีการทางศาสนา กรณีจำเป็นที่มีพิธีทางศาสนาในการจัดงานหรือจัดกิจกรรมสาธารณะในครั้งนั้น ให้เบิกจ่ายค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีทางศาสนาเท่าที่จำเป็นและก็เกี่ยวเนื่อง กับลักษณะของงานในครั้งเดียวเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นเหมาะสมและก็ประหยัด ท่านมีหนึ่งศาสนาในระเบียบบอกว่า ไม่เกิน 30,000 บาทแต่ต้องตามความจำเป็นความเป็นจริง แต่ถ้าหากว่ามีมากกว่า1ศาสนาเนี่ยก็ไม่เกิน 50,000 บาทก็ตามความเป็นจริงตามข้อเท็จจริงนะครับ นอกจากนี้นะครับคำว่าความจำเป็นเหมาะสมประหยัดเนี่ยรวมไปถึงเครื่องไทยธรรม จตุปัจจัย ภัตตาหารดอกไม้เทียนธูปเป็นต้นนะครับ ต้องไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่มีลักษณะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าเฉพาะบุคคลนะครับ ข้อที่ 13 วงเล็บ 2 ค่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถเบิกจ่ายค่าอาหารและก็เครื่องดื่ม หรืออาหารว่างแล้วก็เครื่องดื่มและเครื่องดื่มค่าของเครื่องดื่มเนี่ย เบิกให้กับประธาน ผู้ติดตาม แขกผู้มีเกียรติและผู้มาร่วมประกอบกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ของโครงการได้ครับไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวัน ตรงนี้ เขาใช้คำว่า150 บาทต่อคนต่อวัน ไม่ได้บอกว่ามื้อละ150 บาทหรือไม่ได้บอกว่ามื้อละ50 บาท ถ้าหากว่าท่านจัดอาหารเหมาะสมกับราคา150 บาทแล้วก็จัดเป็นซุ้มอาหารอย่างเช่นท่านจะจัดกิจกรรมวันเด็กเนี่ย150 บาทนะครับท่านจัดเป็นซุ้มอาหารแล้วก็มีเมนูอาหารที่สามารถที่จะให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย ไปทานได้ทั้งวันอย่างเงี้ยครับ150 บาท ได้ครับอ้างอิงตามระเบียบตามหนังสือสั่งการนี้ได้ ข้อ2ครับผู้ติดตามก็คือผู้ติดตามประธานโดยปกติเขาก็จะมีเงื่อนไขว่าผู้ติดตามเนี่ยไม่น่าจะเกิน2คนนะ3ครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรกำหนดกิจกรรมในการจัดงานหรือจัดกิจกรรมสาธารณะให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยให้แนบรายชื่อผู้เข้าร่วมประกอบกิจกรรมและเจ้าหน้าที่ที่รับมอบหมายในการจัดงานและการจัดกิจกรรมสาธารณะ เป็นผู้รับรองจำนวนของผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อให้เป็นหลักฐานประกอบการเบิกค่าอาหารและก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์โดยไม่ต้องแนบบัญชีลงชื่อผู้เข้าร่วมประกอบกิจกรรม ตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งช่วงครับที่ต้องทำความเข้าใจครับว่า ในขั้นตอนในการเบิกจ่ายเนี่ยท่านเอารายชื่อของผู้ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย มาประกอบ แล้วก็เสนอเบิกไป ในขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรมเนี่ยท่านไม่ต้อง ใช้แบบลงลายมือชื่อเข้าร่วมกิจกรรมอีก นะเพียงแค่ ท่านประกอบเบิกใช้รายชื่อประกอบเบิกแล้วก็เจ้าของงานเนี่ยรับรองก็จบเรื่องครับในข้อที่13วงเล็บ2นะท่านที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ถามใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับสอบถามพูดคุยที่ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ในประการต่อมาครับในข้อที่13วงเล็บ4ค่าการแสดงและหรือค่าใช้จ่ายในการแสดง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควรที่จะกำหนดกิจกรรมให้สอดคล้องกับลักษณะของ งาน แล้วก็วัตถุประสงค์ของงานเช่น การจัดงานประเพณีลอยกระทงที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมและก็ประเพณีอันดีงาม ดังนั้นครับกิจกรรมที่จะดำเนินการจะต้องแสดงถึงการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเช่น การแสดงรำวงย้อนยุค การ แสดงรำวงย้อนยุคโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายได้ดังนี้ครับ1ก็คือค่าใช้จ่ายในการแสดง ก็เป็นค่าเครื่องแต่งกาย ค่า วัสดุหรือค่าอุปกรณ์ที่จำเป็นในการแสดง โดยให้เบิกจ่ายเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นเหมาะสมและก็ประหยัด 2. ค่าตอบแทนการแสดงที่จ่ายให้กับผู้แสดงให้เบิกจ่ายได้ในอัตราที่ไม่เกิน200 บาทต่อคนต่อวัน 3. กรณีที่จ่ายเป็นค่าจ้างเหมาการแสดง ให้เบิกจ่ายได้ที่จ่ายจริงตามความจำเป็นเหมาะสมและก็ประหยัด และเมื่อ ค่าใช้จ่ายตามวงเล็บ3แล้วให้งดเบิกค่าใช้จ่ายตามวงเล็บ1และวงเล็บ2ในข้อที่14ครับ เป็นการพูดถึงค่าตอบแทนในการช่วยในการ ปฏิบัติงาน ในเรื่องของ ค่าตอบแทน เจ้าหน้าที่ที่ช่วยในการปฏิบัติงาน มีรายละเอียดแบบนี้ครับ ให้เจ้าหน้าที่ช่วยปฏิบัติงาน ตามข้อ14วงเล็บ3หมายถึง บุคคลที่ได้รับเงินเดือนหรือค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐ เช่น กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.เป็นต้นครับ การเบิกจ่ายค่าตอบแทนเจ้าที่ ช่วยปฏิบัติ ราชการอันเป็นประโยชน์แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. การเบิกจ่ายเงินค่าตอบแทนเจ้าที่ช่วยปฏิบัติงานสามารถที่เบิกจ่ายได้เฉพาะวันที่มีการจัดงานหรือจัดกิจกรรมสาธารณะ 4. กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความจำเป็นต้องสั่ง ใช้บุคคลภายนอก ช่วยในการปฏิบัติงานในการจัดงานหรือสั่งให้เจ้าที่ท้องถิ่นไปเตรียมหรือเก็บอุปกรณ์ภายหลังการจัดงานหรือจัดกิจกรรมสาธารณะ ให้เบิกจ่ายได้ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าที่ท้องถิ่น โดยเบิกจ่ายจากงบดำเนินงาน ประเภทรายจ่ายเกี่ยวเนื่องการปฏิบัติราชการไม่เข้าลักษณะรายจ่ายอื่นๆ ข้อ 18 วงเล็บ 6 การจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อการกุศล การแข่งขันกีฬากระชับมิตรกับเมืองในประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดต่อกัน 1. การจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อการกุศล เช่น วิ่งการกุศล แข่งจักรยานการกุศล กอล์ฟการกุศล ให้เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงตามข้อ 20 โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถนำรายได้จากการแข่งขันกีฬา เช่น รายได้จากการเก็บค่าสมัคร เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ค่าขายเสื้อกีฬา ไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ของโครงการได้ 2. การจัดการแข่งขันกีฬากระชับมิตรกับเมืองในประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดต่อกัน ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือปฏิบัติตามข้อ 24 และกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกีฬาให้ปฏิบัติตามข้อ 26 ในข้อ 26 บอกแบบนี้ครับ ใน การส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกีฬา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องจัดทำโครงการและก็เบิกค่าใช้จ่ายในการส่งนักกีฬาเข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬา โครงการได้รับอนุมัติ ทั้งนี้ให้นำค่าใช้จ่ายมารวมคำนวณในอัตราตามข้อ 7 ด้วยนะครับ ข้อ 2 ครับการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายตามสิทธิ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ให้ยื่นแบบรายงานการเดินทางไปราชการตามแบบ 8708 พร้อมหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อขอเบิกค่าใช้จ่ายดังกล่าว ข้อที่ 28 รายได้และทรัพย์สินที่ได้รับจากการอุทิศให้ กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้จากการจัดงานหรือการจัดการแข่งขันกีฬา หรือเก็บค่าสมัครในการจัดการแข่งขันกีฬา ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รับเงินดังกล่าว เป็นเงินรับฝากและก็นำไปจ่ายตามรายการที่ระเบียบกำหนด กรณีที่มีผู้อุทิศทรัพย์สินให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของโครงการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถนำทรัพย์สินนั้นไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของผู้อุทิศ ซึ่งอาจนอกเหนือจากรายการที่ระเบียบกำหนดได้ ข้อ 3 กรณีมีเงินเหลือจ่ายตามข้อ 1 และข้อ 2 ให้นำส่งเป็นรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทรายได้เบ็ดเตล็ดอื่นๆ ข้อ 29 การแบ่งเงินรางวัล ในเรื่องของการแบ่งเงินรางวัลนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรับเงินรางวัลจากการส่งบุคคลเข้าร่วมการประกวดหรือการแข่งขันกีฬา หรือส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งเงินรางวัล ให้แก่ผู้เข้าร่วมประกวดหรือแข่งขัน หรือนักกีฬา คณะ ผู้ฝึกสอน แล้วก็ผู้ควบคุมทีม แล้วแต่กรณี โดยไม่ต้องนำส่งเป็นรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้ให้นำหลักฐานการ แบ่งเงินรางวัลไปเป็นหลักฐานในการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นี่คือ วิธีการในการปฏิบัติ ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการจัดงานการจัดกิจกรรมสาธารณะ การส่งเสริมกีฬาการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ 2564 ตามหนังสือว11861 ลงวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ท่านก็อยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับ ท่านที่มีคำถามมีข้อสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ